อ่าวันนี้เราจะมารีวิวจักรยานไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า <laughs> ระวังเตากัดยางวิ่งแล้วครับ การทดสอบโอ้โหไปเป็นร้อยร้อยยี่โอ้โห
น้อยแซงแซงไอ้นี่ได้เลย
ไปข้างนอกดิไปข้างนอกดิอ่า โอ้โหแซงเตาได้สบายมาก ไปแล้วไปแล้วมาโอ้โหแรงไม่สุดอย่างเนี้ย สุดแล้ว โอ้ยมันแรงอยู่วะมอเตอร์ห้าและสามร้อยสามร้อยวัตต์ <laughs> หาวนมาวนมาเอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับมอเตอร์คอร์ส ปอนไปได้ไปได้มอบมอบมอบ บอส <laughs> โอ้ยรถซื้อแกงจะแรงได้ไง <laughs> โอ้ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับโอ้ยมอเตอร์สามร้อยวัตต์ แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบแอมป์ <laughs> แรงแรงสุดๆไปซื้อแกงให้หน่อย แหวนมอบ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 โอ้นี่ไปแล้ว โอ้โหไปแบบอารมณ์ดีมาก สงสัยได้แค่ยี่สิบไฟเองแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับมอเตอร์คอร์ส นำไปแล้ว เออมาแล้ว รถซื้อแกงจะแรงได้ไงเออไปแล้ว <laughs> โอ้ยกด อ่าไปแล้วโอ้โหสำเร็จครับโอ้โหจะวิ่ง โอ้โหเต่าแซงหรือเปล่าวะเนี่ยอ่าเรามารีวิวกันสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็น มอเตอร์สามร้อยวัตต์โอ้โหมันมัน ยี่สิบสี่โวลต์ สิบสามแอมป์ แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่โวลต์ มันยี่สิบแอมป์ อันนี้เป็นคันเร่งไหม จักรยานตัวนี้สวิตช์เรายังไม่ได้ต่อ
อ๋อ
การต่อตัวพอเร่งอย่างนี้อันนี้มันสวิตช์ความเร็วสามระบบ แต่เราต่อไม่ไม่ถูก
ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง
ต่อให้เป็น อ่าแล้วแล้วแล้วอีกรอบหนึ่ง
พ่อดิลองดิ
อ่า ไปแล้ว
นะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์ส
<laughs>
บ๊อบ ไปแล้ว
ดูรถด้วยพ่อ
แรงมาก แรงเกิน โอ้แรง โอ้ยมอเตอร์มัน มอเตอร์มันไม่แรง ฮะ มอเตอร์มันเล็ก มันแค่ โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องใช้เบรกก็มั้ง
อืม พอไม่บิดก็จอดเลย
โอ้นี่สุดแล้วเนี่ย
ปิดคลิปสิหนูค้างไว้เนี่ย
<laughs> ครับ
เอา ไม่พูดปิดคลิปก่อน นี่อะ
ปิดดิ
ขี่ยังไงอะ
โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ขี่ไง